อืมจุดธูปปั๊บก็ฮ้องก้าก้าก็ กำลังปั๊มสาลิกา ปั๊มสาลิกาครับ นี่ นี่ สวยไหมครับ
งาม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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคเรียบร้อยครับผม ครับนี่ละ
อืม
อืมมามา
มามามา <laughs> โอ้ ไก่บ่ดีกันว่าห้องวีไก่อยู่เพิ่น
ปั๊มสาลิกากาก็มาร้องใกล้ๆนี่แหละ
ตามห้องวีไก่
อืม
อืม
วันนี้กดได้แปดสิบเอ็ดองค์ครับ
โอ้ยเลขออกตัวนี้ซะเนาะ
<laughs> วันนี้วันนี้ครับ
โอ้ ฝีมือครับฝีมือ
นี่
วันนี้วันนี้สิบค่ำวันเสาร์
วันนี้สิบค่ำวันเสาร์
เก้าดีสิบดี
เก่าดีสิบดี
เอ
ก็พอมี
กด
อ
เวลามา
เออ
ร่วม
อืมเอา
ธรรมดาเด้อนั่น
หนีบเอาเด้
ฮอดฮอดอัน มีดกรรไกรพุ่นเด้อน่ะ
กรรไกร หนีบเอาเลย
หนีบเอา
แพงปานใดก็หนีบเอา
นั่น
เนื้อลอง ที่เขากดไปประมูลงามเลยเขากด
เออสวยสวย ผมสวย
ที่ไปประมูลนะ ดรสานุ วิษณุกันเทวะ
สะท้อน
เท่าไรก็สร้าง
โอ
เออ
้ สวยงามมากครับปาดโธ่
สวยงามสวยงาม นะ
ทศทศกัณฐ์ยังได้สิได้ว่าคืองามแท้งาม